เขาลาไปแล้วเปรียบดังสายน้ำชี หัวใจลอยล่องจะย้อนคืนคงไม่มี ดังลำน้ำชีไหลไปไม่มีย้อนมา เสาศาลาให้ลืมเขาตามา
เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับข้างนอกกรุณาเข้ามาด้านในด้วยนะครับเหตุการณ์ไม่ปกติแล้วขอเชิญนะครับขอเชิญหน้าเวทีเลย เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับทหารตำรวจเข้ามาข้างในด้วยนะครับ เหตุการณ์ไม่ปกติ เอาไปเลยนะครับเอาไปขังเลย
คือสิ คุยกันเข้าใจกันแล้วล่ะเนาะพี่น้องเนาะ
เงียบไว้ก่อนนะครับ ก่อน เดี๋ยว
ม่วนๆนำกันเด้อนะครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง ครับ
มาด้วยนะครับจัดการได้เลยนะครับ มีห้องขัง ขังเอาไว้ก่อน
เอาให้ความร่วมมือกับทางเจ้าหน้าที่เพิ่นนำ แพงกัน เดี๋ยวทีมงานเฮาสิ สร้างสรรค์ความม่วนซื่นให้กับพี่น้องได้ม่วนกัน สมกับ FC รอคอยครับ
เราสร้างเหตุการณ์ขึ้นดูงานผมด้วยนะครับงานผมด้วย ที่ลงนะครับ ตรงนี้เงียบไว้ก่อนนะครับเงียบไว้ก่อน เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จัดการเอง ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับมางานนี้ ทาง หมอลำของเราก็เงียบไว้ก่อนนะครับเงียบไว้ก่อนเรามาก่อนแป๊บเดียวนะครับ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะจัดการเลย
เจ้าหน้าที่นะครับมาพร้อมแล้วก็ให้สัญญาณการนักดนตรีผมนะครับ น ดนตรีผมรอสัญญาณอยู่ ขออนุญาต
ตีกันจนเลือดอาบบัดนี้
นะครับขออนุญาตแจ้งให้แฟนๆได้รับทราบครับ การแสดงของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงคืนนี้เรามีการไลฟ์สดไปทั่วประเทศทั้งต่างประเทศและในประเทศด้วยครับเพราะฉะนั้นครับว่าอยากให้มีเหตุการณ์เนาะ ทาง ทีมงานเฮากา มีเหตุการณ์เพิ่นก็งดไว้อยู่ครับผมเอาหน้าเอาตาพี่น้องบ้านเฮาครับผมเพิ่นก็งดไว้อยู่ดอกเด้อครับแต่ว่าจังใดจังใดก็อย่าให้มีค้รับผมเพราะฉะนั้นรักษาชื่อเสียง
โอ ย เอาจนได้
ครับของบ้านเฮาเมืองเฮา
หัวแตกเลยบัดเนี่ย
ครับวิถีชาวอุดรพี่น้องชาวทั่วประจักษ์ครับขอความเมตตาครับจากพี่จากน้องจากแฟนๆครับ สองไฟที่หลังจากนั้นดนตรีนะครับพร้อมแล้วเราก็แสดงต่อได้
เป็นหยังก็พ่อ
ครับก็ นะครับก็
ฮะ
ก่อนนะครับ เดี๋ยวให้ผู้ต้องหาลงตัวก่อนนะครับ
ผู้หญิงก็โดนบ่ เอ้า ผู้หญิงก็ถูกตีโอ้ ผู้หญิงถูกลูกหลง พุ่นนอนอยู่พุ่น อันนี้ผู้ชายนุ่นผู้หญิงนอนอยู่พุ่น
ถ้าพร้อมแล้วจังส่งสัญญาณหาได้ครับโอเคแล้วใช่ไหมครับโอเคโอเค
ไม่เป็นไรครับอาจารย์ต่อ ไม่เป็นไร
มองเห็นน้ำชีที่เคยมีความหลังคือทอดความดังเมื่อครั้งที่เขามานั่งคุยเบอร์เขาพร่ำเขารอดก็รักที่ยังเคยเจอหัวใจพร่ำเพอเห็นเธอที่เคยร้าวรานแต่มาวันนี้ที่เขาไปไม่กลับเขาลาไปแล้วเปรียบดังสายน้ำชี หัวใจลอยล่องจะย้อนคืนคงไม่มี ดังลำน้ำชีไหลไปไม่มีย้อนมา เศร้าสลายลืมเขาสามาลืมกันไปสองมาคนใจอาศัยเจ้าสองทาง ความรักมาให้วางปล่อยมันไป ตัดอะไรคนใจเด้อน้อง หันมาจ้องไม่ป้องคนใหม่คนเคยอยู่ไกลอาศัยมองสองทาง สัญญาเมื่อเขาไม่ลาเจ้าอย่าไปมอง พี่นี้รับรองรักความหม่นหมองแต่ใจเศร้า หยุดน้ำตานางอย่าร้องให้ดังลำชีจะเหงา เอาฟางช่างจุดไฟเผา เอาใจสองเราเคียงกัน เอาคนนั้นคือนอนหลับฝันมันดิ้นยับมือ เอาคนนั้นคือนอนหลับฝันมันดิ้นยับมือ ยามคืนหลับมือเขาก็หลับลา หันมาอย่าร้องไห้สู่ความรักใหม่ อย่าไล่รักลวง ใจพี่คอยเป็นห่วง เฝ้าคอยเฝ้าห่วงสาวลำน้ำชี น้ำชีบ่หลายคำ รักเดิมเขาดำ ไม่หวนกลับย้อนมา ขอเป็นดังภาพแปลว่า คอยซับน้ำตาผู้สาวลำน้ำชี พอที่ความหลังมันกลุ้ม พอที่ละความหลังมันกลุ้ม มรสุมมาทุ่มมาใส่ ฟ้าหลังฝนให้คนคอยอยู่ไกล ขอให้แม่นเสื้อกรรมเก่าหัวใจดำที่ทำเธอได้ ไม่เป็นไรพี่ชายไม่ว่า หยุดเช็ดน้ำตา อย่าร้องไห้